อัดฉีดพลังเทอร์โบ เครื่องเทอร์โบเร่ง speed ชี่ชี่เธออธิบายเหตุการณ์หน่อยสิ
เมื่อวานฉันสวมรองเท้าเต้นของดีซี่
ฮะ
เพราะฉันอยากเต้นเก่งเหมือนดีซี่นะ
ฮะ
ฉันเลยสวมรองเท้าเต้นวิเศษ ต่อมาฉันก็ได้ยินเสียงแปลกๆในห้อง ฉันก็เลยวางรองเท้าไว้บนพื้นน่ะ ฉันเปล่าขโมยรองเท้าดีซี่จริงๆนะ
เออ ชี่ชี่ฉันเชื่อใจเธอ เสียงที่เธอได้ยินเป็นเสียงแบบไหนเหรอ
เสียงก็ประมาณนี้นะ ก้า ก้า
เออ ระบบแยกแยะเสียงทำงาน ใช่เสียงนี้หรือเปล่าชี่ชี่
ใช่ เสียงแบบนี้เลย
มันขโมยรองเท้าดีซี่สินะ
พวกเราไปดูก็รู้เองปูนปูน เปิดระบบแยกแยะเสียง ล็อกเป้าหมายที่มาของเสียงปูนปูน อ๋ออยู่ตรงนั้น
ปูปูนายหาเจอหรือยังอะ
เบาเสียงหน่อยสิ หาเจอแล้ว
โหสูงชะมัด ฉันหยิบไม่ถึงหรอก
ฉันจัดการเอง เปิดอุปกรณ์ไฮเทค ยิงลวดสลิง
ฮะอีกาคาบรองเท้าไปแล้ว
ผู้หมวดปูปูจะทำยังไงดี
เออ
ในตอนนี้ฉันจะต้องแปลงร่างณบัดนาว
ว้าว
กัปตันปูปูปฏิบัติการปูนปูน อีกาน้อยหยุดเดี๋ยวนี้นะ ปืนไล่ล่าหลายฟังก์ชันยิง อีกาน้อยคล่องแคล่วเชียว เฮ้อฉันไม่แพ้หรอก ออกไม่ได้แล้วแกฉลาดนักนะฉันไม่มีวันถูกขังในนี้หรอกนะ ดูฉันนี่ อัดฉีดพลังเทอร์โบ เครื่องเทอร์โบเร่ง speed ว้าวมีแต่ของระยิบระยับทั้งนั้นเลย เออฉันรู้แล้วทำไมเธอขโมยรองเท้าดีซี่ อีกาน้อยฉันขอใช้มาแลกรองเท้านะ อีกาน้อย ต่อไปห้ามขโมยของอีกนะ บ๊ายบาย
ปูกลับมาแล้ว
กัปตันปูปูสำเร็จภารกิจแล้ว ปูนปูน อ่ะ ชี่ชี่รับไว้สิ
ดีซี่รองเท้าของเธอ รองเท้าเต้นวิเศษไม่มีประโยชน์กับฉันเลย แถมฉันยังทำหายอีก
ชี่ชี่รองเท้าไม่มีพลังวิเศษหรอกนะ
<laughs> ใช่แล้วรองเท้าเต้นวิเศษที่ใส่แล้วเต้นระบำเก่งไม่มีในโลกนะจ๊ะ ถ้าเราอยากเต้นให้พริ้วไหวแล้วก็ต้องขยันฝึกซ้อมจ้ะ
ฉันมั่นใจ เธอต้องทำได้แน่ ปูนปูน